สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูกวางตุ้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดสมุทรปราการของเราค่ะ ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการของเราคือตราพระสมุทรเจดีย์นั่นเองนะคะ เด็กๆ สีประจำจังหวัดของเราคือสีเหลืองค่ะ ต้นไม้ประจำจังหวัดของเรานะคะ คือต้นโพธิ์ทะเลค่ะ และดอกไม้ประจำจังหวัดของเราคือดอกดาวเรืองนั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะคุณครูจะพาเด็กๆ มาชมประวัติความเป็นมาของจังหวัดสมุทรปราการกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สมุทรปราการหรือเมืองปากน้ำตามชื่อเรียกขาน เป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนสองฟากฝั่งปลายสุดแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยสภาพทำเลที่ตั้งเช่นนี้ ทำให้สมุทรปราการเป็นทั้งแหล่งทรัพยากรทางทะเลและป่าชายเลนอันอุดม เป็นอู่ข้าวอู่น้ำจากความสมบูรณ์ของดินและแหล่งน้ำ เป็นแหล่งวัฒนธรรมที่มีประวัติศาสตร์สืบเนื่องยาวนาน และเป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลที่มีความสำคัญนับแต่อดีต แม้อยู่บนวิถีแห่งความเปลี่ยนแปลง ชาวสมุทรปราการก็ยังคงรักษาและสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามและทรงคุณค่า ไม่ว่าจะเป็น ประเพณีที่สืบทอดมาอย่างเช่น ประเพณีรับบัว ประเพณีแข่งเรือ และประเพณีสงกรานต์ชาวมอญ ชนชาติซึ่งอพยพเข้ามาตั้งภูมิลำเนาในสมุทรปราการตั้งแต่ยุคต้นรัตนโกสินทร์ งานนมัสการพระสมุทรเจดีย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ซึ่งสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์เมื่อครั้งสร้างป้อมป้องกันข้าศึกรุกรานในสมัยรัชกาลที่สอง ที่นี่ยังมีวัดวาอารามแสนวิจิตร สะท้อนความเชื่อและความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาแต่อดีต อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของคนยุคปัจจุบัน อย่างเช่น วัดบางพลีใหญ่ในหรือวัดหลวงพ่อโต พระพุทธรูปซึ่งมีตำนานว่าได้แสดงอภินิหารลอยน้ำมาผุดที่วัดแห่งนี้ วัดกลางวรวิหาร ซึ่งมีศิลปกรรมยุคต้นรัตนโกสินทร์ วัดอโศการาม วัดที่มีชื่อเสียงด้านการวิปัสสนา วัดทรงธรรมวรวิหาร ซึ่งยังคงรูปแบบศิลปกรรมมอญ โดยเฉพาะมหาเจดีย์รามัน วัดโปรดเกตเชษฐาราม ที่มีความงามของสถาปัตยกรรมแบบจีน พระพุทธไสยาสน์และพระมณฑป และคงปฏิเสธไม่ได้ในเสน่ห์ของเมืองเก่า จากวิถีชีวิตแสนเรียบง่ายริมคลอง โดยเฉพาะ ตลาดบางพลีใหญ่ ตลาดเรือนแถวไม้เรียงรายริมลำคลองสำโรงอายุกว่าร้อยปี ตลาดคลองสวน ตลาดห้องแถวเคียงข้างคลองประเวศบุรีรมย์ซึ่งเก่าแก่ไม่แพ้กัน หมู่บ้านสาขลา หมู่บ้านชาวประมงเก่าแก่แห่งคลองสาขลา ที่มีของฝากขึ้นชื่ออย่าง กุ้งเหยียบ และปูรามเกียรติ์ และล่าสุดคือตลาดบางน้ำผึ้ง ตลาดน้ำที่เกิดจากการร่วมใจของชาวบ้าน เพื่อจำหน่ายสินค้าของชุมชน นอกจากนั้น เมืองแห่งนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และแสดงงานศิลปกรรมหลายยุคหลายสมัยของไทย ไม่ว่าจะเป็น พิพิธภัณฑ์ทหารเรือ และอุทยานประวัติศาสตร์ทหารเรือ ป้อมพระจุลจอมเกล้า ซึ่งเป็นแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ แหล่งรวมงานศิลปะตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูฝนนะคะ ในในหัวข้อสถานที่สำคัญของจังหวัดสมุทรปราการ เรามาเริ่มกันเลยนะคะหนึ่งเมืองโบราณสองฟาร์มจระเข้ สามหอชมดาว สี่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณหรือช้างสามเศียรของเรานั่นเอง ห้าสนามบินสุวรรณภูมิอ่าเด็กๆรู้จักหรือเคยไปเที่ยวบ้างไหมคะอ่าถ้าเด็กๆเคยไปเที่ยวนะคะเปิดเทอมอย่าลืมกลับมาเล่าให้ครูฝนฟังนะคะอ่าเดี๋ยวเปิดเทอมเจอกันนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูทิพย์จะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำขวัญของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคำขวัญจังหวัดสมุทรปราการมีอะไรบ้างอ่าถ้าเด็กๆยังไม่ทราบเดี๋ยวคุณครูทิพย์จะพาเด็กๆไปท่องคำขวัญนะคะพร้อมๆกันกับครูทิพย์แล้วเราจะทำท่าประกอบไปด้วยกันเลยนะคะ อ่าพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปเลย ป้อมยุทธนาวี พระเจดีย์กลางน้ำฟาร์มจระเข้ใหญ่ งามวิไลเมืองโบราณสงกรานต์พระประแดงปลาสลิดแห้งรสดี ประเพณีรับบัว ครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม งามล้ำโพทะเล มนต์เสน่ห์สุวรรณภูมิเด็กๆท่องได้ไหมคะอ่าถ้าท่องได้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูทิพย์ก็พาเด็กๆมาเรียนรู้คำขวัญกันแล้วเปิดเทอมเดี๋ยวเด็กๆมาท่องให้คุณครูทิพย์ฟังนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูการนะคะ วันนี้ครูการจะมาพูดถึงอาชีพส่วนใหญ่ของชาวจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อย่างแรกนะคะก็คืออาชีพเกษตรกรรมค่ะ อย่างเช่นนะคะ การทำนาทำสวนทำไร่เลี้ยงปลาแล้วก็การประมงค่ะ ส่วนอาชีพอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มีคนทำเยอะมากๆเลยก็คือ อุตสาหกรรมค่ะ เช่น โรงงานอุตสาหกรรม ทั้งนำเข้าแล้วก็ส่งออกค่ะอ่าซึ่งอาชีพทั้งหมดนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างมากค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่า คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรกันบ้างคะอ่าเปิดเทอมแล้วอย่าลืมมาเล่าให้กับคุณครูและเพื่อนๆฟังนะคะ
เนนารีทั้งหมดแถวตรงทำความเคารพ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การเรียนรู้หน่วยจังหวัดสมุทรปราการของเรา เด็กๆ ได้รับความรู้อะไรกันบ้างคะ อย่าลืมมาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟัง กันบ้างนะคะ พบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ